สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับก็ด่วนๆฝ่าวๆนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบหกครับเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ที่สิบหกครับ ก็ รัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับเลขลับกทมครับก็มาฮอดมาถึงแล้วครับ ครับเพิ่งส่งมาครับเพิ่งส่งมาเนาะครับเนาะสำหรับด่วน เลขด่วนเพิ่นครับด่วนลับเมืองกทมล่ะครับ เลขลับกทมเนาะครับเนาะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ มาด่วนๆฝ่าวๆก็สิลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับ รับก ทม รับกทมเนาะครับเนาะครับเอารับกทม ครับ เป็นด่วนรับกทมล่ะครับเลขด่วนเลขฟ้าวครับ ของเพิ่นก็ดีมาตลอดอยู่ครับ วันที่สิบหกเนาะครับเนาะครับวันที่สิบหก วันที่สิบหกสิงหาคมสคหกแปดนะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายแล้วครับสำหรับตัวเลข ลับเมืองกทมครับ ก็เพิ่นให้มากก็ ก็ไปทั้งบนทั้งล่างแหละครับบนล่างเนาะครับเนาะครับ บนล่าง บนล่างครับ บนล่างเพิ่นให้ไปที่ เพิ่นให้ไปที่สี่ครับ สี่กับเจ็ดนะครับเด้อครับสี่กับเจ็ด สี่กับเจ็ดสองตัวนี้ครับสี่และเจ็ดครับ ตัวเก่งของเพิ่นเป็นสี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกกันครับเอาตัวเก่งของเพิ่นเป็นสี่แหละครับ รับกทมเนาะครับเนาะครับเป็นเลขรับกทมนะครับเด้อครับด่วนๆฝ่าวๆ เอาเพิ่นจับคู่มาให้ เลขสองตัวก็มีสามตัวก็มีครับ อย่างละสาม อย่างละสามคู่ครับเลขสามสองตัวสามคู่ อย่างละสามคู่เนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็มี สองตัวครับสองตัวมีอยู่สามตัวครับ มีอยู่สามคู่ หก หกสาม หก สี่ เก้า สี่ ครับ หกสามหกสี่เก้าสี่ ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวครับ สองตัวครับสองตัวบนล่างครับ เลขเพิ่นเก่งมาสี่เนาะครับเนาะครับแต่ว่าเลขเจ็ดเพิ่นมาจังใดนี่ครับ เลขเจ็ดเพิ่นจับเข้ามาซื่อๆอาจสิเป็นตัวร่องครับ ร่องไว้เด้อครับเด้อครับ โอ้ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดนะครับเนาะศูนย์สี่เจ็ดครับเพิ่นมาเจ็ดตัวเดียวครับ ครับเลขสามตัวที่นี่ครับสามตัวเนาะครับเนาะครับ เลขสามตัว เลขสามตัวกับเพิ่นให้มากก็มีหนึ่ง หนึ่งหก สี่ หนึ่งหกสี่ หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ ศูนย์ สาม สี่ ครับ ครับเด่นมาแค่นี้ครับ เลขบ่หลายตัวเนาะครับเนาะครับเลขทั้งหมดก็มีอยู่ อย่างละสามล่ะครับ สามตัวกับสามตัวสามตัวก็มีสามสามคู่ครับสามคู่ สองตัวเนาะครับเนาะครับ ครับเป็นเลขล้วนครับเลขลับกทมมาสดๆร้อนๆครับใหม่ๆครับ เอานี่มีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ สนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับเอา พ่อแม่พี่น้องสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้คัดกับพานครับ ทางส่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นเลขด่วนเลขฝ่าวครับ มาสดสดหลอนๆใหม่ๆนี่แหละครับ กับเพื่อนหายมาบนรางเลยครับสี่กับเจ็ดครับเจ็ดนี่เป็นตัวร่องอยู่แล้วครับ บ่มีเจ็ดจักตัวอยู่นี่ครับเพิ่นกันมาจังไดบ่ครับเป็นเลขกันเนาะครับเนาะครับเป็นเลขกันเจ็ดนี่แต่ว่าสี่เต็มๆอยู่แล้วครับ หกสามหกสี่ เก้าสี่ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวเนาะครับเนาะเลขสองตัว หกสามหกสี่ นี่ครับงาม เอาเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับสำหรับลอตเตอรี่นะคือสิมีอยู่เนาะครับเนาะครับ ครับนี่ก็คือตัวเลขครับ ตัวรองของเพิ่นละเจ็ดล่ะครับ ขามาอะไรจังใดครับเพิ่นก็ลงมาแบบนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าตารางเพิ่นสิเขียนมาอยู่ครับสำหรับตารางของเพิ่นเนาะครับเนาะครับตารางของเพิ่นเลขสาม สี่ตัวของเพิ่น สำหรับเลขสี่ตัวของเพิ่นก็มี เพิ่นเขียนเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สาม แบบนี้ครับ ศูนย์สาม แล้วก็สี่ เจ็ด ครับมาในตารางแบบนี้ครับตาราง ในขอบนี่ครับของเพิ่น เพิ่นเอามาครับ นี่ครับสำหรับตารางของเพิ่นครับ สูตรตารางของเพิ่นศูนย์สามสี่เจ็ด ครับนี่เป็นสูตรเด็ดของเพิ่นแหละครับ ศูนย์สามสี่เจ็ดเนาะครับเนาะครับแต่ว่าเพิ่นจับมากอะบ่ค่อยมีเจ็ดหรอกครับบ่มีเจ็ดเลยครับ แต่ว่าเพิ่นว่าร่องไว้ครับกันไว้ครับ เอาที่เป็นลับแท้ๆของเพิ่นล่ะครับ เลขหลุดมาแตะพุ่นล่ะครับกทมครับ กสิบวกในกองสลากล่ะครับผมว่านะครับ สำหรับเพิ่นอยู่ไกลเนาะครับเนาะครับเพิ่นอยู่ไกล ครับแคปหน้าจอไว้ครับ กันลืมบ่ายสามพุ่นครับเหลืออีกหลายชั่วโมงอยู่ครับ ราคายางไปยางมาสิลืมเนาะครับเนาะครับเหลืออีกหลายชั่วโมงอยู่ครับ ครับศูนย์สามสี่เจ็ด ตัวนี้งามครับศูนย์สามสี่เจ็ดจัดเรียนนะครับเด้อเพิ่นจับมาแล้วศูนย์สามสี่นะครับ ศูนย์สามสี่ครับ มีแต่หกสี่หกสาม ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะทางช่องก็สิได้ขอลาพี่และน้องนะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขๆมันๆลำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนครับ นี่คือเลขลับล่ะครับลับ จากกทมพุ่นล่ะครับ เอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับพ้อกันใหม่ล่ะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ